ขอพาเที่ยวน้ำตกสกุโณทยาน อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกกันหน่อยนะคะ วันนี้พี่โต้งพาเที่ยวอยากชวนทุกคนไปเที่ยวน้ำตกแห่งนี้ด้วยกันค่ะ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าน้ำตกสกุโณทยาน ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเมือง เพียงแค่ 33 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ก็ตามแผนที่นี้เลย อยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมืองนะคะ ใกล้ที่สุดแล้วค่ะ ถ้าเป็นน้ำตกนะคะ ก็จะเป็นแห่งแรกที่ออกจากอำเภอเมืองไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็น่าจะถึงแล้ว พี่โต้งก็จะพาทุกคนขับรถไปชมน้ำตกแห่งนี้ด้วยกันค่ะ หลังจากที่เราขับรถจากตัวอำเภอเมืองมา เราก็จะผ่านอำเภอวังทอง เราก็ขับมุ่งตรงหน้าไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงน้ำตกสกุโณทยาน โดยระยะทางก็ประมาณ 33 กิโลเมตรค่ะ ระหว่างทางก็จะมีภูเขา แล้วก็ท้องฟ้าสีสวยๆแบบนี้ พี่โต้งเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ เส้นทางก็สะดวกสบายมากๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไกลจากอำเภอเมืองมากเลย ก็ถ้าเพื่อนๆผ่านมานะคะ ก็อยากชวนให้แวะมาชมที่นี่ด้วยกัน ถ้าชอบน้ำตกหรือธรรมชาติแนวนี้ ถึงแล้วค่ะ นี่ก็คือน้ำตกสกุโณทยานนั่นเอง นี่เป็นบริเวณทางเข้านะคะ ก็ร่มรื่นค่ะ มีต้นไม้สูงใหญ่แบบนี้ เพราะที่นี่มีสวนพฤกษศาสตร์ด้วย สำหรับคนที่ต้องการชมต้นไม้นานาพันธุ์ ก็ลองมาชมได้นะคะ มาเดินชมได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นด้านหน้าทางเข้า พี่โต้งก็จอดรถเพื่อเก็บบรรยากาศค่ะ เก็บมาฝากเพื่อนๆทุกคน เราก็จะขับเข้าไปด้านในอีกไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวจะไปถึงจุดจอดรถ ก็จะมีที่จำหน่ายอาหารส้มตำอาหารต่างๆ วันนี้พี่โต้งมาในวันธรรมดา ซึ่งไม่ใช่วันหยุดที่จอดรถก็เลยโล่งๆกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือช่วงปีใหม่สงกรานต์นั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมาก ผู้คนก็จะมาเที่ยวเล่นน้ำกันที่นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทางลงไปริมลำธารนะคะ ก็จะต้องเตรียมขาให้แข็งแรงค่ะ ถ้าเป็นผู้สูงวัยพี่โต้งก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างเดินลำบากนิดนึง เราก็จะเดินลงมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเส้นทางเดินนั้นก็ค่อนข้างสะดวก ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย มีน้ำใสๆไหลลงมาแบบนี้ค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีน้ำไหลรินๆ เรียกว่าริมลำธารนะคะ นักท่องเที่ยวหลายคนก็จะซื้ออาหารค่ะ แล้วก็มานั่งเล่นเพลินๆ เอาเท้าแช่น้ำ แล้วก็กินอาหารกันไปด้วย ที่นี่เขาไม่ห้ามนะคะ สามารถนำอาหารมากินที่ริมลำธารได้เลยค่ะ แล้วรอบๆก็จะมีต้นไม้สูงใหญ่แบบนี้ ก็ร่มรื่นดีค่ะ แต่ถ้ามาหน้าร้อนก็เตรียมตัวลงไปแช่น้ำได้เลยค่ะ ค่อนข้างจะร้อนอยู่ทีเดียว แต่วันนี้พี่โต้งมาในฤดูหนาว ก็ไม่หนาวมากค่ะ แต่ก็ค่อนข้างเย็นนะคะ ก็เดินเพลินๆกันไปเลย เดี๋ยวพี่โต้งจะพาไปดูจุดที่เรียกว่าน้ำตกสกุโณทยานค่ะ ซึ่งจุดนี้จะมีน้ำตกนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรค่ะ หรือมากกว่านั้น จุดนี้นะคะเขาจะมีคำเตือนว่าไม่ควรลงเล่นน้ำเพราะว่าเป็นจุดที่น้ำไหลเชี่ยวค่ะ แล้วก็น้ำค่อนข้างลึก ก็น่าจะเป็นจุดที่เราเอาไว้ชมวิวนั่นเองหรือว่าถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็เป็นธรรมชาติในแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆผ่านมานะคะ น้ำตกแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ใกล้อำเภอวังทอง แล้วก็อยู่ห่างจากอำเภอเมือง เพียงแค่ 33 กิโล ชวนแวะมาชมด้วยกันค่ะ